ครับวันนี้มาจับงูครับ
ลงไปนู่นเร็ว
งูเข้าบ้านครับ งูเข้าบ้านปอเต็กตึงมา
เอาเลย
น้อง
มา
เทพ อะไรมูลนิธิรัศมีมณีรัตน์
โอ้ย
เดี๋ยวไปแล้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 ว
จัดเลยแม่งจัด
เฮ้ยสู้ด้วยอ่ะสู้ด้วย โอ้ย
ใหญ่ก้าวรถเดี๋ยวแล้ว
ใหญ่เข้ารถเรื่องใหญ่
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ใหญ่ขึ้นรถนะใหญ่ขึ้นรถ
เก้าเก้าเก้า
เอา
เย็บเย็บเย็บ เย็บเย็บ
ใหญ่ขึ้นรถใหญ่ขึ้นรถ
มันเดี๋ยวแล้วเลยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้งูอะไรเขาเรียก
นับไหว
ฮะ
นับไหวนับ
นะ
วันก่อนจับงูนี่แหละ วันก่อน
มีพิษไหมเนี่ย
ไม่มีพิษตอนนี้
นะ
ได้แล้ว
เรียบร้อยครับ
ได้แล้ว ดูหน้ามันครับวันตี
ก๋วยใหญ่ใกล้ดีก๋วยใหญ่
ไม่ใหญ่พี่ไม่ใหญ่พี่
วันตีนะครับดูไว้ครับ
ก็ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับที่มาช่วยจับงูให้นะครับนะ
แล้วเดี๋ยวมันก่อนจับตัวเยอะวันนี้เราเอ็นจับหมายว่านี่
ขอบคุณครับ ก็ขอบคุณนะครับมูลนิ
มียุ่งใจว่าจับมือเรากันอะไรเลย
ธิธรรมรัศมีมณีรัตน์ ทุ่งสงนะ
เดี๋ยว
น้องนี่อยู่ทุ่งไหนที่ไหนอยู่ทุ่งสงกันนะ
สำนักงานตลาดเขาปีดี
อยู่ที่ไหนนะ
เขาปีดีวัดเขาปีดี
อ๋ออยู่เขาปีดี
หน้าโบสถ์เลย
ครับครับ
ไว้ในรถใน
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพวกเขาไปให้เดี๋ยวสำนักงาน
อะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
ได้ เดี๋ยวผมผ่อนข้าวไปเลยก็ได้ผมมาเยี่ยมตีว่างเลยวันนี้
ไม่มีได้เรียนนั่นหรอเนี่ย
เออไม่ปื้อผมจำเป็นเนอะ
ไอ้ยะไปกันนะ
ขอบคุณมากนะขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ